ภาษาเกาหลีการใช้คำว่า 으며 으며 ตัวนี้นะคะ ส่วนใหญ่จะใช้ในการเขียน หรือถ้าเป็นพูดก็พูดในที่เป็นทางการนะคะ ตัวนี้จะแปลว่าและ ที่ใช้แทนกันด้วยคำว่า 고 นั่นเองนะคะ อย่างเช่น 커피가 싸며 맛있어요 싸ดาวตัวนี้นะคะ ไม่มีตัวสะกดก็เลยใช้ 며 นั่นเองก็จะแปลว่ากาแฟราคาถูกแล้วก็อร่อยค่ะ หรือถ้ามีตัวสะกดอย่างเช่น 커피가 맛있으며 싸요 อ่าก็ 맛있다 มีตัวสะกดนะคะ ก็เลยเป็น 으며 จะแปลว่ากาแฟอร่อยและก็ราคาถูกค่ะ นี้ถ้าเป็นภาษาพูดนะคะ ที่ใช้ 고 อย่างเช่น 커피가 맛있고 싸요 อ่ะตรง 고 ตัวนี้นะคะ ก็ความหมายเดียวกันเลยจะแปลว่ากาแฟอร่อยและราคาถูกนั่นเองค่ะ 고 จะใช้ในการพูดนะคะ ส่วน 며 으며 ใช้ในการเขียนค่ะ ความหมายแบบที่สองนะคะ จะแปลว่าการทำสองสิ่งพร้อมกันที่มีความหมายเหมือนกับคำว่า 으면서 อย่างเช่น 커피를 마시며 티비를 봐요 อ่ะ 커피 ข้างหน้าค่ะก็คือดื่มกาแฟ 커피 마시다 ดื่มกาแฟใช่ไหมคะ ส่วนคำข้างหลัง ทีวี봐요 ก็คือดูทีวี แสดงว่าการทำสองสิ่งพร้อมกัน ตรงนี้ก็จะแปลว่า ดื่มกาแฟไปด้วยแล้วก็ดูทีวีไปด้วยนั่นเองค่ะ ส่วนถ้าเป็นภาษาพูดก็จะเป็น 커피를 마시면서 티비를 봐요 อ่ะอันนี้จะเป็นภาษาพูดนะคะ ก็ความหมายเดียวกันค่ะ จะแปลว่า ดื่มกาแฟไปด้วย ดูทีวีไปด้วยนั่นเองค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้น 으며 ใช้ในการเขียนมากกว่านะคะ มีความหมายได้สองแบบหนึ่งแปลว่าและสองก็แปลว่าการทำสองสิ่งไปด้วยกันนั่นเองค่ะ